สวัสดีครับ เช้าวันอังคารนะครับผม วันที่สิบนะครับ เดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับ ก็จะพา เพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผมทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะครับ พามาเลาะ นะครับ ชมวิวแล้วก็ชมบรรยากาศแถวๆบ้าน โนนดวนป่าใต้หนองศาลาเนาะนะครับ ทั้งสามบ้านนะครับผมเนาะนะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางไปบ้านหนองศาลานะครับผม นะครับพาเลาะชมบรรยากาศชมทุ่งนาท้องฟ้านะครับ วิวสวยๆนะครับ แล้วก็ถนนโล่งๆนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้พา เลาะ ชมนะครับ วิวสวยๆด้วยนะครับผมเนาะ นะครับ แล้วก็วันนี้ก็พา ลูกน้องมาเลาะ ด้วยนะครับผม เลาะ ชมวิวไปด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสวย จะมาสวยนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติดเมื่อเช้านะครับ ได้เข็นนะครับ ได้เข็นนะครับ ได้กระตุกเนาะ ไฟไม่พอนะครับ ตอนนี้อยู่ แถวแถว บ้านหนองศาลาเนาะ วันนี้นะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับท้องฟ้าก็สดใสด้วยนะครับ โอ้ข้าวแถวนี้นะครับผมสวยงามมากเลยนะครับทุกท่าน บรรยากาศก็เหมือนเหมือนเหมือนนะครับ เดิมๆนะครับทุกท่านเนาะนะครับ แถวนี้มีต้นกล้วยด้วยนะครับเนาะ กล้วย ชมทุ่งนะครับชมทุ่งนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะขับช้าๆนะครับผมเนาะ เพื่อให้ทุกท่านได้ชม บรรยากาศตามทุ่งนานะครับผม ชมข้าวสวยๆไปด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม <coughs> เมื่อเช้านี้รถ สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับไปเปิดฝากระโปรงรถเนาะแล้วก็ ดูมาเบ็ดนะครับมาแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เติมน้ำกันเข้าไปนิดนึงนะครับแต่ก็สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ มากระตุกนะครับ กระตุก ถึงติดนะครับก็ได้มาสวยนิดหนึ่งเนาะนะครับ มาสวยนิดหนึ่งนะครับทุกท่าน บรรยากาศดีนะครับผม นะครับฝนไม่ตกเลยนะครับผม เมื่อ เมื่อคืนนะครับ ก็นึกว่าจะตกเนาะนะครับเห็นลิ้นมาป้อแปะป้อแปะ หายไปเลยนะครับผม โอ้นะครับผม ก็นึกว่าจะตกมาจริงๆนะครับแต่ไม่ตกนะครับสุดท้ายไม่ตกเนาะเห็นลินมาปอเปียแต่ลมมีลมด้วยนะครับ เมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็ เอฟ ซี เก่านะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็หัวใจทุกทุกดวงเลยนะครับผมเนาะ นะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับเราก็ต้องเดินสู้กันต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ชับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผม ตอนนี้อยู่เส้นทางบ้านป่าใต้เนาะ เออไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ บ้านน้องสลานะครับ นะครับเส้นทางนี้นะครับ พารกน้องชมวิวไปด้วยนะครับนะครับ บรรยากาศอาจจะเดิมๆเนาะนะครับเส้นทางอาจจะเดิมๆนะครับทุกท่านนะครับผม <laughs> พาลูกน้องเลาะเลาะชมต้นไม้ข้างทางนะครับ ชมวิวสวยๆนะครับผม บรรยากาศดีๆนะครับ อาจจะขับช้านิดหนึ่งเนาะ นะครับเพราะว่าชมต้นยูคาข้างทางนะครับ <laughs> ชมต้นไม้สวยๆนะครับพาน้องชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ชมทุ่งนาด้วยนะครับชมข้าวนะครับข้าวสวยๆนะครับ จะช้านิดนึงนะครับ แต่ช้าก็ ถึงบ้านเหมือนกันเนาะ นะครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ขึ้นไลฟ์เนาะ ขึ้นไลฟ์ก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครเข้ามานะครับ ไม่มีเลยนะครับ สรุปว่าไม่ค่อยมีใครมาเลยมาก็เท่าที่เห็นแหละครับเนาะหนึ่งคนสองคนนะครับ แต่ก็มีแต่ก่อนก็มีเยอะอยู่นะครับผมเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ทุกวันนี้ก็ทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับ บางคนก็หาว่าผมบ่น บ่นนั่นบ่นนี่นะครับ แต่ผมไม่พูดนะครับ พูดแค่ว่า <coughs> ปล่อยไปก่อนนะครับผมเนาะ เออถ้าถึงเวลาเดี๋ยวผมจะแก้เคล็ดคืนนะครับ ผมก็มีหัวใจเหมือนคุณแหละครับ กินข้าวนะครับ มีชีวิตชีวาเหมือนคุณนั่นแหละนะครับ เป็นคนเหมือนกันนะครับ ตาไม่ได้บอดนะครับผมเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลัง ขอให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมมุ่งมั่นนะครับ ปรารถนานะครับผมในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดผิดพูดถูกเนาะนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกท่านเลยนะครับ จะเจ็บจะจนนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะขอ ลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ